เด็กๆ Hello Sky Star Sky สองเดือนแล้วนะทุกคน Star หนึ่งเดือนละ นี้ให้อาหารข้น โอ้ ดู
ไปลงไปเบิ่งหน้าพญารอ จะไปลามไหนบ่ ท่านได้ไปสื่อเสียง
สุดยอดเลย มากินดิเด็กๆ ใส่กะละมังบ่ฮะ ตาเหลียวใส่รถให้มันโหลดมันเริ่มมาตั้ง
ไปเรียกขวม
อ๋อเรียกไปเรียกมาขวม ทุกคน เช้านี้สิบแปดองศาลมแรงมาก อย่าลืม ห่มผ้าใส่เสื้อให้วัว นี่ ของบ้านหมอก็เพิ่มสแลนละเห็นนะ เป็นสีเขียวแต่ยังไม่เสร็จต้องทำอ้อมมาถึงนี่
ใส่อาหารมันก็กิน
อืม หืม
ใส่อาหารเม็ดมันคือไปกินมันคือไปเอาใส่กันไปกินเนี่ย
หรอ
บ่มักอาหารเม็ดสิ
นี่คริสตัลรอ เช็ครอบ มันนี่ เริ่มแยกลูกแยกแม่ละ ซี วาย นะทุกคนดูลูก ซี วาย ซี วาย ลูกครึ่ง ลูกครึ่ง ซี วาย บรามันฮินดู นี่ หัวหลุนธรรมชาติ เช้าๆนะทุกคน อย่าลืมดูแลสุขภาพวัว ช่วงนี้ระวังโรคปอด ปอดติดเชื้อ เป็นไข้เป็นหวัด แล้วก็ กำจัดเห็บเหาไรขี้เรื้อนถ่ายพยาธินะทุกคน อืม นี่ กินอาหารเก่งแล้ว อันนี้ชื่อสกาย อันนี้ชื่อสตาร์ อันนี้ผลงานสกายผลงานของ เค เอฟ หกแปด สกาย สกาย สตาร์ ผลงานของ เอ่อ ในไทยเขาตั้งชื่ออันดามันนะทุกคน จริงๆแล้วเป็นลูกของ ดี บี สองศูนย์ทับหนึ่ง อเมริกาทั้งคู่ แล้วก็มี เอฟ ซี ทักมาว่า วินเชสเตอร์ ยังไม่คลอดนะทุกคน หมอเพิ่งผสมไปแล้วก็ รอเช็ครอบ รอบหนึ่ง รอบแรกเดือนหน้า เพิ่งผสมไปประมาณวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด เดือนนี้ อืม สกายมาแล้ว <laughs> มันขี้เล่นนะทุกคน เจ้าเนื้อ นู่นไปกินกล้วยกับตาเหลียวไป ตาเหลียวกำลังแจกขนม นี่ทุกคนกล้วยสารพัดประโยชน์ นี่ สวยๆ ก็เอาไปขาย ไม่สวยก็ให้วัว อืม ต้นกล้วย ตัด ตัดเครือไปแล้วก็เอามาปั่นเป็นอาหารของวัว
อืม
ใช้ได้สารพัดประโยชน์เลยทุกคน ฮัลโหล ทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว นี่เห็นไหมสองเดือนแล้ว สกาย ส่วนสตาร์ตัวเล็กเนี่ยหนึ่งเดือน ครบหนึ่งเดือนวันที่ สิบสาม อันนี้คลอดสิบหก เดือนเก้า อันนี้คลอดสิบสาม
มา
เดือนสิบ
นี่
แล้ว นี่เห็นไหม
นี่นี่นี่
มี เอฟ ซี ตาเหลียวมีให้มันนี่ไหม นี่
ไม่เร็ว
เอฟ ซี ขอแบ่งวัวไปทำพันธุ์นะทุกคน ก็รอจักหน่อย เดี๋ยวหมอต้องรอให้ผสมก่อน ตอนนี้เป็นสาวซ้ำน้อย เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เอ้ย โดนบี้ใส่ เหล็ก เราจะมาดูว่าจะปล่อยตัวไหนนะ ดูเหมือนจะ อยากเก็บไว้ทุกตัวเลย <laughs> นี่เห็นไหมทุกคน ดี บี เขาจะได้ยาว แม่ของพลอยมันสั้น แม่พลอยอะตัวสั้น อืม นี่กำลังปรับโครงสร้างอยู่นะทุกคน กำลังปรับโครงสร้างให้ดึงยาวออกมา เห็นไหม ดี บี จะได้ยาว แล้วก็ มาดูสร้อยเต็มเลยทุกคน น่าจะได้หนาด้วย อืม ไตหนาได้โครงสร้าง ดูกระดูก นี่ ดูกระดูก โครงสร้างใหญ่นะ อืม การปรับ breeding ต้องใช้เวลาทุกคน ต้องใจเย็นๆในการปรับปรุงพันธุ์ ในการปรับปรุงพันธุกรรม อืม แต่ถ้ามีตังค์ อืม ก็ไม่ยากและก็เร็ว ซื้อเข้ามา ซื้อ เอฟ หนึ่ง เข้ามาเลย รุ่นนี้จะเป็นรุ่นตั้งต้น เอฟ หนึ่ง ของที่ของบ้านหมอ นี่ ตั้งต้น เอฟ หนึ่ง ลูกของเขาออกมาก็ตีเป็น เอฟ หนึ่ง ได้เลย อืม นี่เห็นไหม ชอบกินกล้วย รางอาหารแบบนี้ก็มีข้อดีข้อเสียนะทุกคน ข้อดีคือมันจะดะ
ฮะเอา
อาหารหก ข้อเสียข้อเสียสิ อาหารหก ถ้าตัวไหนที่มันมีพฤติกรรมกินแล้วขุดคุย นี่อย่างตัวนี้กินแล้ว ชอบ สะบัดหน้าสะบัด อาหารก็หก แต่ก็ยังดีกว่าชามหรือกระมังนะทุกคน นี่เห็นไหม ก็เดี๋ยวเด็กๆก็จะมีบ้านของตัวเองละ อืม อืม แจกขนมหวาน นี่แม่พลอยน้ำนมดีมาก แม่พลอยเป็น เป็นแม่วัวที่เลี้ยงลูกดีมากเลยทุกคน ส่งลูกดีมากเลย นี่เห็นไหม ตัวเขาสั้นนะ แต่หลังสวยมาก แม่พลอยหลังสวยนะ เห็นไหมหลังตรงไม่โก่ง วัวทั่วไปบ้านๆเราจะหลังงอ หลังโค้ง หลังไม่ตรง นี่ลูกของแม่พลอย มันนี่ ผลงานของมิสเตอร์ เค เอฟ สามหนึ่ง ก็มันนี่เป็นสัตว์แล้วนะทุกคน มันนี่เป็นสาวแล้ว เป็นสัตว์ไปรอบหนึ่งแล้ว อืม แล้วก็ ถุงเงินก็เป็นสัตว์ไปแล้วรอบหนึ่งละ ถ้าภายใน มกราขึ้นไปนะ เดือนมกราขึ้นไปถุงเงินเป็นสัตว์ก็จะผสมเลย เพราะเขาจะได้ สิบเจ็ดเดือน สิบแปดเดือน อืม ใจคิดคร่าวๆน่าจะใส่มิสเตอร์ เค เอฟ หกแปด เพราะดูจากสกายแล้ว นี่เห็นไหม มันส่ง นี่ อืม นะ เค เอฟ หกแปด ใส่ ถ้าคริสตัลไม่ติดก็จะใส่ วินเชสเตอร์นะ เพราะว่าชอบ วินเชสเตอร์ได้หนา ลึก ทุกอย่างเลย แล้วก็ แม่พลอยท้องถัดไปเนี่ย เนี่ย ที่จะเป็นสัตว์ รอบ รอบ รอบที่ถึงเนี่ย หมอจะใส่ ดี บี ดี บี จะเป็นอีกลายหนึ่ง เพื่อดึง ดึงตัวให้มันยาว เนี่ย ดึงตัวให้มันยาว อืม การบลิส การ X การวางลาย Genetics หรือ ไดอะแกรม ต้องชัดเจนนะทุกคน ถ้าจะทำให้ ให้ใช้ในฝูง ต้องชัดเจน เพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นพ่อผสมลูก อืม มันก็จะเป็นเลือดชิด อืม แต่ถ้าเราผสมเพื่อขายก็ไม่ต้องไปคำนึงถึงเลือดชิด อ่า พันธุกรรมพวกนั้น อืม แต่จดบันทึกไว้ก็ดีนะทุกคน ก็เป็นสถิติ เป็นประวัติ แต่ละคอกแต่ละฟาร์ม ปกติฟาร์มเขาก็ทำอยู่แล้วแหละ แต่ว่าบ้านๆเราจะไม่ค่อยได้ทำกัน เนี่ยทุกคนลมลมลมแรงมาก เห็นใบไม้ไหวไหมเนี่ยเห็นไหม อากาศเย็นแล้วก็ลมแรง อากาศแห้งมากเลยนะทุกคน คนก็อย่าลืมดื่มน้ำกินน้ำเยอะๆนะต่อวัน อากาศแห้ง อากาศเย็น คนจะไม่ค่อยกินน้ำ แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องระบบของเหลวในร่างกายก็คือเลือด ยิ่งใครที่เป็นความดันเบาหวานคอเลสเตอรอลอยู่แล้ว ต้องกินน้ำให้เพียงพอทุกคนนั่นแหละทุกคนต้องกินน้ำให้เพียงพอต่อหนึ่งวัน ถ้าเอาตัวเลขกันจริงๆแล้ว หลายคนไม่รู้ อ่า สมองเรา สมองคนเราเนี่ยทุกคนต้องการน้ำทุกๆสี่สิบห้านาที สมองของคนเราต้องการน้ำทุกๆสี่สิบห้านาที คือประมาณหนึ่งชั่วโมงก็คือจิบทีหนึ่ง ซึ่งน้ำจะได้จากหลายทาง เช่นได้นะได้จากน้ำโดยตรง ได้จากน้ำต่างๆที่เราดื่มเข้าไป ได้จากผักผลไม้หรืออาหารที่เรากินเข้าไป นั่นคือการได้รับน้ำเหมือนกัน อืม นี่นะ อย่าลืม ดูแลสุขภาพทั้งคนและสัตว์ อืม ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ ไม่ ไม่เข้า ไม่ ไม่ปกติ คงอีกนานนะทุกคน จนกว่าจะมีภูมิคุ้มกัน ระดับประเทศ ระดับโลก อืม ที่สูงขึ้น แล้วก็ อ่า วัคซีน successful ตอนนี้วัคซีนแต่ละตัวก็ให้ประสิทธิภาพแตกต่างกัน และก็ยังไม่มีตัวไหนที่ success จริงๆ เพราะฉะนั้น ต้องดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลสุขภาพกันและกัน ดูแลสุขภาพในครอบครัวชุมชน และก็มีความรับผิดชอบต่อตัวเองและสังคมนะจ๊ะ Social distancing อยู่นะ เว้นระยะห่าง กินร้อนช้อนกลาง อืม ไม่ไปที่ชุมชนที่แน่นแออัด อืม อยู่แบบบ้านๆเงี้ย ปลอดภัยแน่นอน อืม แต่ก็ยังมีความเสี่ยง แต่ก็คือความเสี่ยงน้อย นะทุกคนวันนี้มาเซฮาย ว่าเด็กๆกำลังโต การจัดลาย การจัด อ่า ผสมพันธุกรรม อืม มีความสำคัญในการปั้น และก็ในการ อ่า breeder อืม ถ้าเรา จะ ปั้นวัวของเราเอง แล้วก็ต้องดูว่าวัวเราขาดตรงไหน ต้องขยายตรงไหนก่อน อืม เสริมตรงไหน ง่ายๆก็ถ้าสั้นก็หาพ่อที่ยาวๆนะทุกคน อืม ดึงยาวแล้วก็ค่อยมาใส่ลึกหนาเอา ถ้ายาวแล้วมาตีลึกหนายังไงก็สวย <laughs> สกาย <laughs> ขี้เล่นทุกคนมันอยากให้ลูก เห็นนะ
ขอความไว้วางใจจากอีพ่ออีแม่จากพ่อลุงแม่ป้า
ดูสร้อยเขาสิ
เพื่อนพ้องน้อง
อืมนะนะ อืม นี่แหละความสุขทุกคน ตัวเล็กยังไม่ขี้เล่นนะทุกคน ตัวเล็กยังไม่ขี้เล่น ฟืบยาวไหม ยาวไหม นะนะสองเดือนละ เขาขึ้นแล้ว รอทำเขา รอทำพร้อมกันกับตัวเล็ก นี่เห็นไหมเขา หนาไหมทุกคน ไหนขอดูนมหน่อย ทำนมแล้ว สวยไหม สวยแล้ว ได้ยังไม่หลุดเลย แล้วไม่ได้ใช้ไหมละลายนะทุกคน นี่ เดี๋ยวต้อง เอากรรไกรมาตัด ตัดเชือก ตัดได้นี่ เห็นนะ อันนี้หมอทำ ตัดแต่งนม ให้กับสกายเขามีห้าหัวนะเห็นนะ ทุกคน ดูลีนดิ เห็นนะเนี่ย ฟืบ สตาร์มานี่แล้ว มันตกใจ ดูดิ โอ้ ชนเจ็บนะเนี่ย อย่าลืมนะทุกคนดูแลสุขภาพ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า จะพาวัวไปเที่ยว วันนี้จะพาวัวไปนาข้าว เกี่ยวข้าวใหม่ หญ้าเยอะตะเหลียวบอก มาเร็ว ดูสีดีทุกคน เห็นไหม คือโดยปกติแล้วเขาจะออกมาแค่นี้นะทุกคน อ่า ห้ามให้ออกมาไกลกว่านี้ เดี๋ยวมันจะ กลับมาเร็ว มาเร็ว ซันนี่ ฮัลโหล มาเร็ว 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 เห็นนะ เห็นนะ สองเดือน สกาย